สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน A&W สาขาซอยอิสรภาพ ยี่สิบ นะครับผม นี่เนี่ยเอกลักษณ์ก็ยังมีพี่หมีนะครับรูทเบียร์เหมือนเดิม สำหรับสาขาอิสรภาพ ยี่สิบ เนี่ยครับ ก็จะปิดในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ รวมถึงทุกสาขาเลยนะครับ ปิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า นี้แล้ว อ่ะ เพื่อเป็นที่ระลึกของการกิน A&W นะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า ไปกินกันครับ นี่ครับ ร้านจะปิดวันที่ ยี่สิบ นะ ตามนี้เลย ตอนนี้ร้านเปิดแค่ตอนเที่ยงถึงทุ่มหนึ่งครับผม อ่ะ ไปสั่งกันดีกว่า อืม ที่สั่งเมื่อกี้ครับ ก็เป็น super waffle นะครับ ตัวช็อกโกแลตนะครับ อันใหญ่ ตัวสตรอเบอรี่หมดแล้ว เนยก็หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่นี้เองนะครับ curly fries ก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ มี root beer กับ root beer float สั่งแก้วใหญ่เลยนะครับ สะใจกว่า อันนี้เขามีขายตุ๊กตาพี่หมีด้วยนะ เสือเก้าเก้า สามารถสั่งได้ที่เพจ Facebook นะครับ A&W นี่ครับที่สั่งไปเมื่อกี้ก็มี root beer float นะครับ หกสิบห้า บาท แล้วก็ waffle chocolate นะครับ แปดสิบห้า บาท รวมกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม ก็กินแทนมื้อเย็นเลยละกัน บรรยากาศที่นี่นะครับ ร้านก็จะเป็นแบบสาขาเล็กๆ อืม ทีเด็ดของเขาก็อยู่ที่รูทเบียร์นี่แหละครับ เสียดายจังที่หมีอาจจะอยู่ได้ถึง วันอาทิตย์นี้เท่านั้น อันนี้ครับก็ได้มาแล้วนะครับ เป็น super waffle นะครับ เป็นอเมริกันวาฟเฟิล นะครับ ใส่ไอศกรีมมานะครับ สองลูก แล้วก็ช็อกโกแลตเลยครับ นี่ น่ากินมาก อันนี้เป็น root beer float ครับ นี่นะครับเป็นรูทเบียร์นะครับ โปะด้วยไอศกรีมวานิลา เจ้า root beer float เนี่ยครับ อาจจะ ดูดยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีก้อนไอศกรีมนะครับ อยู่ก้อนเบอเริ่มเลยนะครับ แบบนี้แหละนะครับ อยู่ในเนี้ย ทั้งลูก ข้อดีคือรูทเบียร์ที่นี่นะครับ เขาไม่ใส่น้ำแข็ง พอเราใส่ไอศกรีมวานิลาลงไปนะครับ มันละลายใช่ไหม มันก็จะทำให้เนื้อของรูทเบียร์นะครับ จากซ่าๆก็จะเป็นมีความนวลๆนุ่มๆนิดนึงด้วย ของไอศกรีมวานิลานะครับ หรือบางคนจะใช้ช้อนตักแบบนี้ก็ได้ครับ ตักกินแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เอาละครับมากินกันดีกว่า เวลากินก็หั่นนะครับ แล้วก็ตัดลงไป นะครับตัวไอศกรีมนะ ก็จะฉ่ำด้วยซอสช็อกโกแลตนะครับ ส่วนวาฟเฟิลเนี่ยก็ หั่นให้เป็นคำนะครับกินได้สะดวก ตัววาฟเฟิลเนี่ยก็จะออกรส เค็มๆนะครับกรอบๆ ถ้าใช้เทียบก็คล้ายๆกับวาฟเฟิลฮ่องกงครับแต่ว่าจะเหนียวน้อยกว่า ถ้าเวลากินคู่กับไอศกรีมเนี่ยก็จะเข้ากันมากๆเลย บางคนก็จะนิยมนะครับเอาไอศกรีมเนี่ย ใส่ไปในร่อง แบบนี้ครับทาลงไป แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับ ยอดฮิตเลยนะครับก็คือ อัดไอศกรีมเข้าไปในตัว วาฟเฟิลแบบนี้ แล้วก็ตักนะครับ แบบนี้ก็จะกินง่ายขึ้น เนี่ยครับจิ้มกินเป็นคำๆนะครับอาจจะดูเละหน่อยนะครับแต่อร่อย จุดสังเกตอีกอย่างนึงเนี่ยครับรูทเบียร์เขาจะไม่มีน้ำแข็งนะครับก็เลยทำให้ หายเย็นเร็วนะครับ แล้วก็พอใส่ไอศกรีมวานิลาลงไปเนี่ยก็เหมือนแทนน้ำแข็งเนี่ยแหละครับทำให้ตัวรูทเบียร์เนี่ยเย็นได้นานขึ้นนะครับแล้วตัวไอศกรีมเนี่ยก็จะละลายเร็วหน่อยนึงนะครับทำให้มันแบบนวลๆอารมณ์แบบ วานิลาโค้กก็ใช่นะ แต่มันจะนุ่มๆนวลๆแล้วก็ซ่านิดๆนะครับจะไม่ซ่าเท่าแบบกระป๋องนะครับแต่ก็ถือว่าอร่อย เอามากินต่อที่เหลือกันดีกว่า จริงๆถ้าใครชอบแบบวาฟเฟิลเปล่าๆเนี่ยมันก็อร่อยนะ เมื่อก่อนจะมีแบบใส่เนยครับ ราดเมเปิลไซรัปก็คืออร่อยแล้ว แต่ว่าเขาไม่มีขายนะครับวันนี้ กระดาษทิชชู่ก็เป็นลายพี่หมีนะครับ เนี่ยครับพอสั่งเป็นแบบ root beer float มาถ้าเรา ดื่มรูทเบียร์หมดแก้วเนี่ยตัวไอศกรีมก็จะละลายหมดพอดีครับ นี่สั่งกลับบ้านนี่ อันนี้ผมสั่งแบบเอาไปกินที่บ้านนะครับแปดสิบห้าบาทนี่ครับ ได้วาฟเฟิลนะครับสีสวยเลยนะครับ แบบใหม่ๆแล้วก็นี่ครับ ไอศกรีมนะครับ ใส่ถ้วยแยกมาให้สองลูก เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านกัน ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ a แอนด์ ดับเบิลยู ครับผม แล้วก็คงจะเป็นความทรงจำที่ดีนะครับกับร้านนี้นะครับที่มีรูทเบียร์อร่อยๆแล้วก็วาฟเฟิลอร่อยๆด้วยครับ ขอบคุณพี่หมีที่สร้างความอร่อยให้กับคนไทยมา หลายสิบปีเลย วันนี้วันที่ สิบแปด แล้วนะครับ ก็ยังเหลือเวลาอีกสองวันนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบ เป็นวันปิดก็อย่าลืมมากินกันนะครับ ก่อนที่ร้านจะปิดตัวลง ถ้ายังคิดถึงรสชาติของ A&W อยู่ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่กันหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่หมีด้วย ขอบคุณครับ